สวัสดีค่ะ ไดมอนด์ศิวิไลแสงพุฒนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็ดีใจที่ได้มาพบกันกับพวกเราบนโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง เราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะบนโลกออฟไลน์ แต่ในไม่ช้านี้เราคงจะได้เจอกันเร็วๆนี้แหละค่ะสำหรับตัวพี่ต้อยเองนะคะศิวิไลแสงพุฒขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดหนึ่งค่ะ พี่ต้อยเคยเป็นพนักงานประจำเป็นผู้บริหารมืออาชีพ ในบริษัทอเมริกันข้ามชาติถึง สี่ บริษัทค่ะ เริ่มต้นก็อยู่ในสายงานของ Sales and Marketing มาตลอดนะคะ นับตั้งแต่ พนักงานขายในสมุดโทรศัพท์หน้าเหลืองหรือโฆษณานะคะ ขาย ad โฆษณา บริษัทเครดิต บัตรเครดิตยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะ มาจนกระทั่งบริษัทหนังสือที่ใหญ่มากนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของอเมริกัน รวมทั้งในระหว่างนั้นก็เคยเป็นผู้บริหารในบริษัทขายตรงสองบริษัทค่ะ เป็นบริษัทขายตรงที่เกิดในนานมากนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้ไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ย้ายค่ายมาทำงานในบริษัทเยอรมัน เป็นผู้บริหารค่ายหนึ่งนะคะ ในระหว่างนั้นพี่ต้อยก็ได้รับเชิญให้เป็น วิทยากรเป็นอาจารย์บรรยายในมหาวิทยาลัยต่างๆ ในเรื่องของ Marketing นะคะ ในขณะเดียวกันก็ได้รับเชิญเป็นวิทยากรในสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์อยู่นานนะคะ แล้วก็ได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรในบริษัทเครือข่ายยักษ์ใหญ่ชั้นนำ หลายปีนะคะ เป็นเวลาหลายปี ในระหว่างนั้นก็ทำธุรกิจไปด้วย ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ไม่เคยย้ายค่ายเลยค่ะ พี่ต้อยได้ในวันธรรมดาวันหนึ่ง ก็มีโอกาสได้รู้จักกับอะโทมี่นะคะ มีชาวเกาหลีนะคะ โทรศัพท์มาขอเชิญแล้วก็อยากจะคุยด้วย แล้วก็นัดคุยกันนะคะ คุยกันไปคุยกันมาเขาก็บอกว่า ไปงานสัมมนาที่เกาหลีไหมนะคะ ซึ่งเราก็เอ๊ะไกลนะเกาหลีไม่ใช่ใกล้นะคะ ก็ชวนน้องสาวไปค่ะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เดือนสงกรานต์เดือนเมษาวันสงกรานต์พอดี เราวันหยุดด้วยเราก็เลยได้ไปที่เกาหลีไปที่งาน เอส เอ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ซองอีสาน ไปครั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือเกิดความเอะใจ เราเอะใจว่าโอ้โหเป็นงานที่แบบราบเรียบแต่มันประทับใจ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ down to earth แล้วมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันตรงกับใจเรานะคะ ในการที่พูดแต่เราก็คือแค่เอะใจ แต่ก็ไปอีกครั้งที่สองในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ในตอนนั้นอะโทมี่ยังไม่ได้เปิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ไปครั้งนี้เนี่ยเกิดความสนใจในธุรกิจมากค่ะ สนใจในธุรกิจ เพราะว่าเห็นแผนการตลาดเห็นการแบ่งปันประสบการณ์ความสำเร็จของผู้นำในประเทศเกาหลีและกับประเทศต่างๆ ที่มาร่วมงานวันนั้น มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำง่ายอย่างนั้นเชียวหรือนะคะด้วยระบบ binary สองข้างเนี่ยเป็น binary อุปถัมภ์ที่ง่ายมากนะคะ ก็มีความรู้สึกสนใจ เอะใจสนใจในธุรกิจแต่ที่สำคัญที่สุดค่ะ ประทับใจในสินค้า ในในการเราไปเข้างานเอ่อ เอส เอ ที่เกาหลีที่ซองอีซานเนี่ยเราไปสามวันสองคืนเนาะเราต้องนอนอยู่ที่ซองอีซานสองคืน ตอนเย็นเราก็จะสปอนเซอร์ก็จะให้เราทดลองสินค้าเพราะตื่นมาหน้าใสเลยนะคะตื่นมาเนี่ยหน้าใสสวยแต่งหน้าเรียบง่าย แต่ในขณะที่เราเดินทางไกลนะคะครั้งแรกที่พี่ต้อยไปเนี่ยบินไปลงที่ปูซาน จากปูซานเข้ามาซองอีซานก็หลายร้อยกิโลนะเราก็เหนื่อย แต่การที่เรามีเฮโมฮิมอยู่ในรถ เรามีวิตามินซีอยู่ในรถ ก็ทำให้ความเหนื่อยและความอ่อนเพลียเราหายไป ประทับใจมากค่ะ กลับมาจากครั้งนั้นก็กลับมาคิดอยู่ แล้วก็คิดให้ขาด เลือกให้ชัด ในที่สุดพี่ต้อยก็เลือกนะคะ ตอนที่เอะใจ เอะใจในโปสเตอร์ที่แขวนอยู่ในห้อง seminar ฝั่งหนึ่งเขียนไว้ว่าอะโทมี่เปลี่ยนประวัติศาสตร์เครือข่ายใหม่ อีกฝั่งหนึ่งเขียนว่า being speed balance มันคือปรัชญาธุรกิจ แล้วมันเป็นคำพูดที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ โดยเฉพาะคำว่า being หรือความอยู่รอด speed คือความเร็ว balance คือความสมดุลในชีวิต พี่ต้อยว้าว แล้วมันนั่นคือปรัชญาชีวิตบวกปรัชญาธุรกิจ มันเท่ากับพลังการเติบโต กลับมาไม่ได้คิดนานค่ะหนึ่งเดือนอะโทมี่เปิดธุรกิจในประเทศไทยนะคะ รับสมัครสมาชิกครั้งแรกคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด พี่ต้อยตัดสินใจวันนั้น ตัดใจตัดสินใจย้ายค่ายแบบทุบหม้อข้าวมาเลยค่ะ แล้วเราก็ได้เป็นสมาชิกอะโทมี่ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด ค่ะอะโทมี่ปีนี้จาก สองพันสิบเจ็ด มาถึงปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด สิ่งที่พี่ต้อยเห็นคือความเติบโต คือการเติบโตโควิด สิบเก้า มา สาม ปีแล้วเนาะ บางคนมองเห็นเป็นโอกาส บางคนมองเป็นวิกฤต แต่ว่าอยากจะบอกนะคะว่าโอกาสเกิดเราเลือกจะรับก็ได้ หรือไม่รับก็ได้ แต่วิกฤตเกิดเราต้องรับเท่านั้น เราไม่มีทางเลือกเลยค่ะอะโทมี่มีพลังความสำเร็จซ่อนอยู่ มีพลังความเติบโตที่เด่นชัดถึง สี่ ประการ ตลอด สี่ ปีที่พี่ต้อยเห็นนะคะหนึ่งเลยคือวิธีการกระจายสินค้าค่ะอะโทมี่เป็นบริษัทเป็นธุรกิจ network marketing ที่ยึดมั่นในจิตวิญญาณ และผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง ตั้งแต่อะโทมี่ก่อตั้งจนกระทั่งถึงปัจจุบัน รวมไปถึงอนาคต สิ่งที่พี่ต้อยเห็นเลยคืออะโทมี่จะเป็นบริษัทที่ให้คุณค่ากับมนุษย์มากที่สุด ให้คุณค่าของชีวิต และจะเป็นธุรกิจที่พัฒนาเติบโตไปพร้อมกับการพัฒนาคนพัฒนาสังคมค่ะ อะโทมี่เกิดขึ้นด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำปาร์คฮันกินเป็นผู้ก่อตั้ง ท่านบอกว่าอะโทมี่คือธุรกิจกระจายสินค้าระดับ global ตอน เราได้ฟังท่านประธานเล่าเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆนะคะว่าระหว่างที่ท่านไปทำงานในต่างประเทศเป็นพนักงานประจำไปทำงานในต่างประเทศเนี่ย ท่านได้รู้จักกับธุรกิจเครือข่ายแล้วก็เริ่มสร้างฝันตั้งแต่นั้นมา สร้างฝันเป็นต้นมาหลังจากนั้นท่านก็ก่อตั้งบริษัท ช้อปปิ้งมอลล์ออนไลน์ขึ้นมาแต่หากว่าล้มเหลวเพราะมันไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ใน timing ที่ถูกมันไม่ได้อยู่ในเวลาและไม่ได้อยู่ในเทรนด์นะคะ ท่านถึงจะล้มเหลวยังไงท่านก็ลุกขึ้นมาสร้างความหวังใหม่ ธุรกิจเครือข่ายอะโทมี่อ่ะเป็นธุรกิจที่ท่านฝันไว้แล้วท่านความเพ้อฝันของท่านก็กลายเป็นจริงท่านพูดว่าความฝันที่ชัดเจนของท่านคือจะทำให้อะโทมี่เป็นธุรกิจ global แล้วมันก็เป็นจริงในวันนี้ค่ะ ทุกคนก็เห็นด้วยนะคะอะโทมี่คือธุรกิจกระจายสินค้าเป็น shopping mall ออนไลน์ขนาดใหญ่นะคะว่าไปแล้วอย่างพี่ต้อยว่าก็คือเป็น shopping mall ออนไลน์ขนาดใหญ่ที่สามารถกระจายสินค้าและสร้างความมั่นคงทางรายได้ได้ อะโทมี่สร้างเทรนด์ใหม่ในการกระจายสินค้านะคะสินค้าดีราคาถูกว่าไปแล้วสินค้าดีราคาถูกอ่ะมันก็คงหายากอยู่เนาะ อะโทมี่ใส่สิ่งหนึ่งเข้าไปในเทรนด์เลยก็คือการกระจายสินค้าผ่านอาซามอลล์ซึ่งเป็นซูเปอร์ เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เท่ากับติดปีกให้กับสินค้าออนไลน์และนั่นเท่ากับเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายสินค้าทั่วโลกค่ะจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่องด้วยสินค้าที่ดีกว่าเดิมถูกกว่าเดิมชีวิตที่ดีกว่าเดิมค่ะ เหตุผลที่การกระจายสินค้าของอะโทมี่เติบโตท่านประธานเคยบอกว่าจะเขียนประวัติศาสตร์เครือข่ายใหม่ ก็คือ vision คือวิสัยทัศน์ธุรกิจ อะโทมี่เริ่มต้นจาก สินค้าอุปโภคบริโภคเป็นสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวัน แต่ต่อไปในอนาคต เชื่อได้เลยว่าเราจะได้เห็นการผนวกกับธนาคาร ผนวกกับการคมนาคมผนวกกับการสื่อสารผนวกกับการบริการเรียกได้ว่าเป็น one stop service shopping mall และจะกลายเป็นเทรนด์ในการกระจายสินค้ารูปแบบใหม่ค่ะ สินค้าของ Atomy เรามีการกระจายสินค้าด้วยกลยุทธ์ที่เรียกกันว่า Global Atomy กลยุทธ์นี้คือ จี เอส จี เอส หรือ Global Sourcing Global Sales Strategy Atomy ไปเปิดตลาดใน ในประเทศใดๆก็ตามจะ sourcing หรือสรรจัดหาสินค้าที่สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในประเทศนั้นๆแล้วนำมาจัดจำหน่ายบนแพลตฟอร์มของ Atomy กระจายไปทั่วโลกด้วยปรัชญา Absolute Quality Absolute Price ยกตัวอย่างเช่นพริกไทยดำจากเกาหลีใต้เอ้พริกไทยดำจากประเทศกัมพูชาซึ่งถือได้ว่าเป็นพริกไทยดำที่มีคุณภาพที่ดีเยี่ยมหรืออะโวคาโดจากเม็กซิโกซึ่งเป็นอะโวคาโดสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกก็สามารถจำหน่ายผ่านเครือข่ายผ่านบนโลกออนไลน์ของ Atomy คือบนแพลตฟอร์มของ Atomy ทั่วโลกได้เช่นกันด้วยกลยุทธ์ จี เอส จี เอส ค่ะ จากช่วงต้นปีมาจนถึงตอนนี้นะคะ เรามียอดขายสินค้า จี เอส จี เอส สูงถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท และสำหรับประเทศไทย เรากำลังจะมีกาแฟค่ะ กาแฟซึ่งเป็นสินค้า จี เอส จี เอส ในเร็วนี้ ใครติดกาแฟบ้างยกมือนะคะ พี่ต้อยคนหนึ่งล่ะ ติดกาแฟนะคะ เช้ามาก็ต้องกาแฟ กาแฟ กาแฟ วันหนึ่งได้หนึ่ง สอง สามถ้วย บางคนก็มากกว่านั้น คราวนี้เรามีกาแฟของเราเองคงดีนะคะ การเติบโตจากสินค้า สอง ชิ้นสู่ สี่ร้อย กว่าชิ้น จากปี สองพันเก้า มาจนถึงวันนี้เนี่ย พี่ต้อยถือว่านี่คือการเติบโตแบบบูรณาการค่ะ หาไม่ได้ในธุรกิจเครือข่ายอื่นค่ะ พลังการเติบโตพลังที่สองที่พี่ต้อยสัมผัสได้ นั่นก็คือพลังสินค้ามวลชน ด้วยกลยุทธ์ Masstige ค่ะ กลยุทธ์นี้สร้างสินค้าระดับพรีเมียมราคาถูก การพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง ยิ่งผลิตภัณฑ์มีการแข่งขันมากเท่าไหร่ สินค้าก็ต้องดี ราคาก็ต้องได้ ผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ด้วยความร่วมมือกันของ สาม สถาบันหลัก ทั้ง Carry Kolmar และ Kolmar วี เอ็น เอช ค่ะ ด้วยการวิจัย ด้วยการพัฒนาวิจัยของสถาบัน Carry นะคะในระดับ อาร์ อาร์ ที หรือ Radiation Technology นะคะผนวกกับการเทคโนโลยี Bio Bio Technology ของโคมานะคะแล้วก็นาโนเทคโนโลยีของโคมาโคเรียกลายมาเป็นโคมา บี เอ็น เอช หรือโคมา Beauty and Health และสู่การกระจายสินค้าด้วย Atomy ค่ะ ใหญ่ไหมคะ นี่คือการร่วมมือของ สาม สถาบันหลักที่เป็น backup ของเรานะคะ สร้างความมั่นคงและการเติบโตที่ต่อเนื่อง ด้วยกลยุทธ์ของการผลิตสินค้า Absolute Quality Absolute Price ปรัชญาของนี่เป็นปรัชญาผลิตภัณฑ์ของ Atomy นะคะ เป็นสินค้าที่คุณภาพพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้ Absolute Quality หมายถึงสินคุณภาพดีที่สุดในราคาเดียวกันที่ไม่มีใครสามารถทำตามได้ และในขณะเดียวกัน Absolute Price หมายถึงราคาที่ต่ำที่สุดเมื่อเอ่อเมื่อเทียบกับคุณภาพของสินค้าในระดับเดียวกัน จึงไม่มีใครสามารถที่จะตามธุรกิจ Atomy ในจุดนี้ได้ นั่นก็คือ Absolute Quality Absolute Price ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สินค้าตัวแรกที่อยู่ในกลยุทธ์ Masstige ของเราพวกเรารู้จักกันทุกคนนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เฮโมฮิม เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Functional Food แรกในประเทศเกาหลี เฮโมฮิมถือว่าเป็นโปรเจกต์ของระดับชาตินะคะ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของในประเทศเกาหลีถึง หก ปีซ้อน มียอดขายได้มากถึง สิบเก้า ล้านเซตค่ะ ใครติดเฮบ้างคะ พี่ต้อยคนหนึ่งค่ะ เช้ามาก็ต้องเฮ ก่อนนอนก็ต้องเฮนะคะ เฮฮาและเฮโมฮิมค่ะ เพื่อบำรุงสุขภาพของเรานะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ด้วยกลยุทธ์ Masstige เรายังมีสิทธิผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวพรรณเรา สวยย้อนกาลเวลาให้ผิว นั่นก็คือ Absolute Cell Active Skin Care Absolute Cell Active Skin Care ได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง หรือว่าจางยองชิลทั้ง หก ชิ้นนะคะ และยังจดสิทธิบัตรใน สิบสาม ประเทศรวมทั้งประเทศจีนด้วยนะคะ และ อะโทมี่ยังได้รับการ ยกย่องให้เป็นบริษัทที่มีการบริหารที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง ได้รับรางวัล ซี ซี เอ็ม หรือ Customer Center Management นะคะ เป็นการรับรองที่บอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเครือข่ายแรกที่ได้รับการรับรอง ซี ซี เอ็ม เป็นเป็นธุรกิจแรกที่ดูแลลูกค้าให้ความเชื่อมั่นกับผู้บริโภค เป็นบริษัทแรกที่ได้รับการยืนยันจากสถาบันภาครัฐ ว่า เป็นการบริหารที่เน้นผู้บริโภคเป็นศูนย์กลาง และมีความต่อเนื่องในการบริหารลูกค้าเสมอมาค่ะ นอกจากนี้ พลังการเติบโตที่ สาม ที่พี่ต้อยสัมผัสได้นั่นก็คือ global business ค่ะ Atomy ตั้งแต่เปิดปีแรกในเกาหลีคือ สองพันเก้า ปี สองพันสิบ ไปอเมริกา แคนาดา ญี่ปุ่น ไต้หวัน สิงคโปร์ และในวันนี้นะคะ Atomy เป็น global ที่เป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าทั่วโลกไปแล้วกว่า ยี่สิบเอ็ด ประเทศค่ะ การเติบโตของ Atomy นับตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้มียอดขายทั่วโลกนะคะ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท มีสมาชิกทั่วโลกมากกว่า สิบห้า ล้านคนแล้วค่ะ เราก็เป็นหนึ่งใน สิบห้า ล้านคนค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ทั่วโลกเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า Atomy ยังขยายกิจการไปในอีก สี่ ประเทศค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิกฤตโควิดกลับมาอีกครั้ง แต่ Atomy ยังยังขยายไปต่อเนื่อง ครึ่งปีแรกเปิดไปแล้วใน สอง ประเทศคือนิวซีแลนด์และตุรกี ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันหก เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเปิดสาขาใน ยู เค เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ใครมีเพื่อนก็อย่าลืม Go Global นะคะ บริ บริษัท Atomy ได้รับรางวัล Top สิบ การส่งออกในปี สองพันสิบเก้า ถือว่าเป็นแบรนด์ของเกาหลีที่สร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศเกาหลีอย่างมากมายนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้รับรางวัลการส่งออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ มียอดขายสูงถึง เจ็ดแสนสี่หมื่น ล้านวอน ท่านประธานปาร์คฮันกินพูดว่าถ้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราสามารถทำ ยอดขายได้ ถึง สามร้อย ล้านเหรียญมันก็คงจะดี ซึ่งยอดขาย global ปี สองพันยี่สิบ โตขึ้นนะคะถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบเก้า ยอดขาย global ในครึ่งปีแรกเทียบกับครึ่งปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราโตขึ้นถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สมาคมส่งออกเกาหลีใต้ในตอนนี้นะคะคำนวณมูลค่าการส่งออกจากเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมาจนถึงมิถุนายนปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Atomy ได้รับรางวัล top การส่งออก สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปรบมือนะคะ Atomy Global เนี่ยเป็นความสำเร็จ ความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านประธานปาร์คฮันกิน ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของ ซี อี โอ Council ในสมาคมขายตรงโลก หรือที่เราเรียกกันว่า World Federal of Direct Selling Association ดับเบิลยู เอฟ ดี เอส เอ นะคะ ท่านเข้าประชุม กับ ซี อี โอ ทั่วโลกนะคะในธุรกิจขายตรง เคยดูวิดีโอของท่านนะคะ จากการที่ท่านให้สัมภาษณ์ จากการที่ท่านคุย ออร่ามากค่ะ และที่สำคัญที่ที่สุดดูแล้วดิฉันตื่นตัวติดตามนะคะ แล้วก็ตื่นตามความคิดวิสัยทัศน์ของท่านประธานเป็นอย่างมากค่ะ พลังการเติบโตพลังที่สี่นั่นก็คือพลังการเรียนรู้ค่ะ พลังการเรียนรู้สู่ระบบความสำเร็จ เป็นพลังที่พวกเราคลุกคลีอยู่เป็นประจำ ตั้งแต่การทำ House Meeting Center Meeting แต่สิ่งหนึ่งที่ Atomy จัดให้ นั่นก็คือการสัมมนา โอ ดี เอส และ เอส เอ เช่นวันนี้ค่ะ คนเราไม่จำเป็นต้องมีความสามารถมากมาย ไม่จำเป็นต้องมีความรู้มาก ก็สำเร็จได้ใน Atomy โควิดมา สอง ปี สาม ปีแล้วเนาะ ระบบนี้กลับทำให้ความสำเร็จบนโลกออนไลน์ ของ Atomy เติบโตขึ้นด้วย One System One Voice ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียม มีโอกาสสำเร็จได้จริง เกิดการปรับตัวอย่างรวดเร็วเพื่อรับกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเรา จากโลกออฟไลน์ สู่โลกออนไลน์ การเรียนรู้เพื่อเข้าถึงทุกคนแบบง่ายๆ รวดเร็วอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ก็เข้าสัมมนาได้ เช่นเราเจอกันในวันนี้ไงคะ ระบบสู่ความสำเร็จบนโลกออนไลน์ การบริหารงานสัมมนาของบริษัท Atomy ถือว่าเป็น One System One Voice นั่นก็คือ หนึ่ง Success Academy ค่ะ Atomy World Success Show Atomy One Day Seminar และสัมมนานักธุรกิจประเภทอาชีพเสริม นะคะ Atomy Success Academy เน้นในเรื่องการนำเสนอความสำเร็จและแนวทางการใช้ชีวิตอย่างสมดุล นั่นก็คือ Being Speed Balance นะคะ ซึ่งในงานนี้ จะแนะนำบริษัทนะคะ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ การแบ่งปันของระดับ Mastership ทั้งหลายการเขียนโปรเจกต์ชีวิตนะคะ รวมทั้ง Success Atomy World Success ที่จะแชร์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากสมาชิกทั่วโลกที่ประสบความสำเร็จแล้ว ต่อไปค่ะ Atomy One Day Seminar Atomy One Day Seminar เนี่ยพวกเราจะเจอกันประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณสี่ครั้งเนาะค่ะ งานสัมมนาเนี่ยเป็นการ แนะนำลู่ทางสู่ความสำเร็จบนโลกของ Atomy ค่ะ แล้วก็สัมมนานักธุรกิจอาชีพเสริม คือคนที่เป็นพนักงานประจำอาจจะไม่มีเวลาในช่วงที่เราจัด One Day Seminar ในเวลากลางวันก็สามารถเรียนได้ แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่กำลังมาใหม่ และตื่นเต้นมากกับสมาชิกชาว Atomy ทั่วโลกหรือชาว Atomian นะคะ นั่นก็คือ personal platform นะคะ personal platform system เนี่ยถือว่า เอ่อเป็นแพลตฟอร์มที่เรามีโอกาสได้เป็นเจ้าของ Atomy ให้เราเป็นให้หุ้นส่วน ให้เราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เราสามารถสร้างแพลตฟอร์มนี้ ร่วมกับนะคะหรือโพสต์นะคะเป็นโพสต์แพลตฟอร์มเข้าไปในแพลตฟอร์มอื่น เช่นแพลตฟอร์มของ Facebook เอ่อ YouTube TikTok Instagram หรือแพลตฟอร์มไหนก็ได้ มีมือถือแค่เครื่องเดียวก็ทำได้ แต่ต้องอาศัยกลยุทธ์ที่ดี กลยุทธ์ที่ดีนี้ Atomy จะเปิดตัวสอนพวกเราในเร็วนี้ค่ะ ตั้งตารอนะคะ พี่ต้อยก็รอคนหนึ่งค่ะ ระบบสู่ความสำเร็จของลูกค้า Atomy สนับสนุนความสำเร็จของลูกค้าจากการจัดงานสัมมนาต่างๆ ด้วยระบบความสำเร็จด้วยระบบ binary ถึงแม้เราจะไม่รู้จักกัน เราจะอยู่กันคนละประเทศ เราพูดภาษากันไม่รู้เรื่อง แต่ด้วยความที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทำให้เกิดความสำเร็จร่วมกันทั้งสปอนเซอร์และทั้งเราจากทั่วโลกเลยค่ะ วัฒนธรรมในการแบ่งปันก็เป็นส่วนหนึ่งของ งาน Atomy ที่เราทำเพื่อสังคมนะคะ เรามี Atomy มีโปรเจกต์พัฒเอ่อโปรเจกต์ ซี เอส อาร์ มากมายเพื่อสังคมนะคะ เป็นการแบ่งปันในขณะเดียวกัน นะคะ สิ่งที่เกิดใหม่วันนี้จริงแล้วก็เกิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ที่บริษัท Atomy ได้รับรางวัลเป็นธุรกิจที่น่าทำงานด้วย เป็นสถานที่ที่น่าทำงานด้วยที่สุดในประเทศเกาหลี ได้รับรางวัลท่านประธานปาร์คฮันกินได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ซี อี โอ ที่น่าเคารพที่สุดในประเทศเกาหลี ท่านชเวยุนฮยอกนะคะหัวหน้าทีม People and Culture ของ Atomy ก็ได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า Leader แห่งการพัฒนา Great Workplace ในประเทศเกาหลี หรือบริษัทที่น่าทำงานมากที่สุด ปีนี้เราได้รับรางวัลบริษัทที่น่าทำงานด้วยมากที่สุดในเอเชีย เป็นลำดับที่ ห้า ในกว่า หนึ่งร้อย บริษัททั่วเอเชียค่ะ เป็นที่น่าภูมิใจ เป็นรางวัลที่น่าภูมิใจมากนะคะ จากการเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยค่ะ การจะเป็นอันดับหนึ่งของธุรกิจเครือข่าย Atomy คงไม่ไกล เชื่อไหมคะว่าในอีก สิบ ปี เราจะเห็น Atomy เป็นบริษัทที่ใครๆก็อยากจะเข้าร่วมทำงานด้วย เพราะทุกประเทศล้วนแล้วแต่ประสบปัญหาหนึ่ง การว่างงานมากขึ้น สอง การกระจายรายได้น้อยลง แต่ด้วยระบบ support ระบบการเติบโตของ Atomy ที่พี่ต้อยเล่าให้ฟังทั้ง สี่ ประการนั้นนะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ การเติบโตอย่างเข้มแข็งในช่วงโควิด สิบเก้า Atomy ธุรกิจที่ให้ชีวิต ไร้ขีดจำกัด ไร้รอยต่อ แต่แค่ตัดสินใจสำเร็จ แค่เลือกแล้วลงมือทำ เรามีพาหนะสู่ความสำเร็จ เราจะเติบโตไปพร้อมกับ Atomy และเติบโตสู่ความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ สำหรับพี่ต้อยวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ